ปลากั้งนะครับ หาดูยากเนี่ย กระโดดเก่ง กระโดด เหมือนกบ ปลากั้งเนี่ยกระโดดเก่ง หาดูยากนะครับเนี่ยตอนนี้เอามาปล่อยและอนุรักษ์ไว้
ปลากั้งมาปล่อย
อย่าลืม
เอาปลากั้งมาปล่อย
กดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจกันบ้างนะครับ จะได้มีคลิปใหม่
หนึ่ง สอง
ๆมาให้ชมกันอีกครับขอบคุณครับ
สาม สี่โอ้ยตัวนึง <laughs>